อุ้ยกบเฮ้ยตัวนี้กบกบ ชอบอย่างตรงนี้ดิ มีเขียดก็มันมีกบนี่แหละตัวนี้ โอ้โอ้ ไปดิ โอ้ดิ ตัวนี้
ไปเด้อ มันก็จะน่ามันใหญ่
พอดีสิปลายโต
โอ้แกงใส่บวบเอาตู้อะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคน วันนี้ก็ออกมาหน้านะ ออกมาหน้ามาหาเลาะแย่กบนะมาหาขุดกบตามให้หน้าแหละ จักสิได้จักบ่ได้แหละอ่ะถ้าลุ้นถ้าเบิ่งน้ำกัน ออกมาสู่เอื้อยนะแต่ว่าเอื้อยเพิ่นไปก่อนเลย เอื้อยเพิ่นไปแย่ก่อนเลย ออกมากับลูกชายบ่สบายเพิ่นขี่รถมาส่งฮอด ครึ่งทางแล้วก็ให้ซ้อมกับลูกชายย่างมานะบ่ได้เห็นหูนี่คือแบบว่ามีแล้วนะยามนี่บ่ได้เห็นหูกระปู หูที่มันเปิดนะคันหูที่มันบ่เปิดก็บ่มีเพราะว่ามันเข้าบ่ได้เด้ คันหูใดที่เปิดหันบ่ค่อยพลาดนะ เพิ่นดิเอื้อยเพิ่นเลาะอยู่ เดี๋ยวเพิ่นได้จักโตเดี๋ยวสิไปเบิ่งนำเพิ่น
เขาก็มันเมื่อบ้านแต่เช้า
ได้จักโต
ลูกหน่อยสามตัว
มันเมื่อบ้าน
โอ้ได้บ่น้อยสามโตเลย
ไปหนาไป ไปหนาไปล้างไปอันนี้มาได้นี่นี่
ให้แต่ว่ามันหากูหา
เออเดี๋ยวกบน้อยสามโตเดี๋ยวเขียดก็ได้
ก็ไอ้เป็ดมันแนมเป็ด
ได้หลายเติบเลย
แล้วกับครั้งครั้งช่องเดือน
เหมือนกันก็ไปสภาพมีจักอันเด้เนาะ เยี่ยมไปก่อนเราไปก่อบ่มีบ่
ครั้งช่องเดือนครั้ง
ไปแล้วบ่น่ะแถวหน้าอีสำมันดำ
หมอ
อีหยังคูดเป็นเขียดบ่
เดี๋ยวก็มา เงียบเนาะ โอ้ยเนาะ
มันอยู่ในหัวตัวนี้ค่ะบ่
โอ้โหก็จะนะ
โอ้ นี่หูปิดกับขุดบ่
หูพิษนึงก็ได้เอาง่าย
กบเหรอบ่เออ หูกระปูเด้อหูตัวนี้ เอาไปจี่โลดแหล้ว
นี่จะถิบเนาะ
โอ้ยไม่คิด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 ใช่ละ
เอาเอามา
คิดหน่อยคิดหน่อย แน่มาลงหูตัวนี้เลย ลงหูน้ำเดิม อือ คือเบากระปู เอาไปจี่ให้ปลาแก มันกินดีนะ
นี่นี่ก็ถิบสามตัวมันจะมีใหญ่
อืม
มันไม่ใช่ หาหูมันท่านหูใครหัน
เอาประกันเลาะหาหูไข่โอ้เดี๋ยวหูตัวนี้หูเปๆเนี่ย เดี๋ยวหูตัวนี้ก็เปเนี่ยคุดบ้างหันนี่คือสิมีเขียดตัวนี้ นี่เปงามค่ะนะ นี่เลยนี่เขียดนี่ เขียดดีบ่ เออมันเข่าเลยเนาะ
อืมตัวหน่อย
อุ้ย
หน่อยเขียดกัน อ่ะมาเอาคุดเลย
อันนี้หูตัวนี้คือสิมีเบิ่งสิขุด ขุดหูเปๆจังสิมีเขียดมีกบนะโอ้ยเขียดหน่อย ออกแล้ว โอ้ยเขียนยังมาตัวหน่อยตัวย่อยแท้ๆ <laughs> มันหูในหูอัดเผืองนะ ที่ที่มีจะบ่มีเลยนะ มันเสือกับมีกระปูได้สิขุดเบิ่งนะขุดออกจักหน่อยยังเอาไม้แง่เบิ่ง เถื่อว่าบางเถื่อมันก็เข้าหูอัดเผืองก็ได้ บางเถื่อมันก็บ่ได้เข้ากบก็ได้ ฮะ มีเป็นบางหูบ่ มีใครตีเนาะหูนี่ โอ้ยแง่ลงไปบ่มีหยังคันมีมันก็ต่ำตัวเนาะ บ่มีบ่มี นี่แหละเลาะหาตามให้หน้านี่แหละ ตามให้หน้าตามกันให้หน้าอันนี้นะ แต่ว่ายังบ่ทันได้เห็นหูเปิดอยู่นะ คันเห็นหูเปิดหั่น คือว่าแหละคันว่าเห็นหูจะเปิดบ่ค่อยพลาด แต่หูที่ปิดก็ เป็นบางหูหูมีหูบ่มีนะ เพราะว่าบางอันมันก็เข้าบ่ได้เด้เดี๋ยวหูมันปิด นะเลาะหาอีกต่อไป สิบ่เห็นเนี่ยบ่เนาะจักหูจักใดหูเปิดสิบ่ได้บ่จักโตสองโต นี่เด้ทุกคน เลาะมาพอแล้วหูที่เปิดนะ แต่ว่าบ่ส่งสิโลกจักสิมีจักบ่มีนะเดี๋ยวสิออมสิลองขุดเบิ่งก่อน มีกบกับใครที่เนาะ แม่ขุดลงมากระถึงเลยนะทุกคน เอาไม้แหย่มันก็ ถึงแล้วบ่มีหยัง โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ นี่เด้ทุกคนหูเปิดหูนี่ จักสิมีจักบ่มีนะ เอาขุดอีก มีไข่ตีเนาะหูไข่เนี่ย ยันหูมันโคตรนะก็เลยต้องขุดลงจักหน่อย แน่ถึงเลย ถึงไว้แน่นี่มันก็สิบ่มีอีติ ไป เลาะต่อไป เลาะอีกจักหน่อยนะถ้าบ่มีก็สิเมื่อ สิเมื่อก่อนเพราะว่ามันแดดแห้งบ่ไหว ถ้าตอนแรกจึงสิเลาะใหม่อีกนะ โอ้นี่เด้หูนี่หูนี่ทุกคน งามคักหูนี่งามคัก บ่มีหูนี่บ่จักไผว่าเลยนี่ งามอีหลีนะทุกคนนี่ ขอเบิ่งน้ำนะ กันนะบ่มีหูนี่แสดงว่าบ่มานแห้งแล้ว หูงามแห้งนะหูนี่ มันใจเติบอยู่ อ้าวถึงเลยนะทุกคน มันตื่นโพดแล้ว ขุดลงมากระเทิงเลยขุดสองบาท นี่ บ่มีอีหลีทุกคน สอบบ่มานแล้วนี่ เดี๋ยวสิเลาะไปหาเอื้อยนะ ไปจังสิเลาะเมื่อ ไปถามเอื้อยว่าเพิ่นได้อยู่บ่ สอบนี่ได้กระปูตัวเดียว <laughs> กับเขียดหน่อยตัวเดียวใส่ถุงเสือเจ้าก็ไปแล้วไปจักเขียดก็ได้ กูหูได้กับบ่มานนะโอ้ หูพอสิมีกับบ่มี เอ้าหาเบิ่งแมลงแก่มื้อใหม่นะคันบ่ได้ตอนเช้าก็ได้ ได้บ่ โห ได้แล้วว่าติมื้อใดยักโตเฮ้ยแยกกัน โหได้สามตัวนี่เฮาบ่ได้พอโต ขุดเลิกบ่เลิกฮู้คือสิมีก็บ่มี
อัดเสียงสองหู
โอ้หูอัดเผือกสองหูมีบ่สอง
ว้ายหอนสองเฮ้ย
เอาแล้วสอนสองผู้บ่ฮะ โธ่
นี่เด็กตัวหนึ่ง
ใช่
นี่ดิ
โห หูนี่สอนสองกันนะเอื้อยเพิ่นได้นี่ ใช่แล้วนี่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  ตัวใหญ่บ่ตัวเอาเขาก่อน
ใหญ่กว่านี้น้อยหนึ่งตัวนะ
เออ
เพราะมันอวดอวดเขาตัวใหญ่แต่แต่สองตัวเนาะ
อืมแถมมันสองตัว โอ้บ่ได้สามผู้ตีได้หกตัวเลยติสะ
ได้สี่ได้เจ็ดนะ
ผู้ได้เจ็ดแหละ เฮาบ่ได้พอโตอืม
พุดลงเห็นเลย
บ่สิได้เนาะ
ของพ่นหมานเฮ้ย
อุ้ยหมูจะประมาณแต่เฮาบ่ได้พอโต พูดลงไปก็พอเอาโลดตัว
ตื่นนะ
ตื้อๆหนึ่งเอาแล้วซ้ำนี่ก็ได้ตัวบ่ใหญ่ก็ได้
มันซื้อกบคนแล้ว ใครกบผู้บ่ได้ประตู
ตื้อๆหนึ่งเนาะ เออ ใครก็บ่ได้พอโตคือว่าอย่างเดียวนะ นี่ทุกคนโน่นี่พูดลงมาก็มีน้ำเลยนะ อุ้ยกบเฮ้ยตัวนี้กบกบ กุลุดกุลุดเอาไปกบมึงใหญ่เอานี่กบอีหลีนี่ โอ้กำลังกำลังสิมานตัวหนึ่งทุกคน <laughs> เนี่ยเฮ้ยคือสิตัวใหญ่เฮ้ยตำ อัดเผืองน้อยหนึ่งนะหูตัวนี้ นี่ดิ เดี๋ยวถามไปก่อนน้ำเอ๋ยมาแหย่ก่อนนะ เอ๋ยแหย่นี่แม่เลยเนาะ
ใช่
แล้วเขาแหย่ต่ำเลยเด้อ เฮ้อ <laughs> ปลายังมีเอาเบิดได้
คุดคุดมันลีนี่มันลี
มันหลีบ่ฮะ เขาแหย่ต่ำมันหลีค่ะคุดลงอีกค่ะ
คุดไหม
เอาคุดคุดค่ะคุด
เราคือกันกับลูกชายลูกชายกับป้ามันไข่ว่ะงามเพื่อนเถอะ
พะโยเพิ่นบ่
เก่าเป่า
จบ
ผู้เอาผู้อื่นก็เอาคือเก่าแหละเป่า
นี่นะ คุดลงนะแม่
มันจะหลีใส่
แม่เบิ่ง พอสิว่ามันสิกี่ตัวอีหยังสิสิตำ ฮะ
อันนี้ดิ
แม่นบ่เลย แม่นอีหลีหยังวะ โอ้ยตำก็ลงตัวใหญ่เติบซ้อนกันไผบ่ดิไผติเนาะ
อืม
ได้บ่เลย
ยังให้สมาหลุด
โอ้ดิ โอ้ยกระโดดตัวใหญ่
เปื่อนเบื่อเบื่อเบิด เห็นตัวเดียวก็เอาหยากเอาแต่แต่ เปื่อนเปื่อนจุดเบื่อเบิด
ถ้าก็เห็นตัวเดียวก็เอาอยากแต่แต่เอื่อยวะ
พี่ไอ้ นี่เด้อหูนึงในขอบ่ได้เอานี่
อยู่นี่เด้อป้าอย่าให้นี่ ตัวเดียวปะ
ตัวเดียวเลยหาหยากแล้วสิสดเนี่ย
<laughs> โอ้เห็นตัวเดียวก็เอาอยากสับมันเปื้อนนะ กำลังมานตัวหนึ่งนะสวมกำลังมานตัวหนึ่งแต่ว่าเอื่อยได้เจ็ดแปดโตเลย ได้แปดโตได้เนาะ เอื่อยได้เจ็ดแปดโตเอ้าเลาะอีกแล้วมันดิเอื่อยคุดอีกเลย ต้องใช้กบและยังคุด ให้เดียวกันกับ ตัวที่ได้อีกหนึ่งนี่แหละว่าเหลือกเนาะตัวนี้
นี่ของโคกนั่นมันอยู่ทางข้างหูมันโคตร
พ่อตัว
อืม
เออ
โอ้โห
หัวบ่
แนมพุดลงไป
ใช่ หูบ่ได้งามเว้ยขุดลงไปกับเพาะเนี่ยนี่โลดเนาะ
มันเหนียว
อื ม นี่เนาะ
อืมเอามา
โอ้ตัวใหญ่เด้อตัวนี้
มันไปเด้อ มันก็เทนะมันใหญ่
โอ้ยตัวใหญ่ขนาดเด้อตัวนี้
หวานแน่ๆนี่นะ
หูบ่ได้งามบ่ติ
อืมห้าม
ขุดลงไปก็แน่นี่โลด
คุณลงไปกรอกออกมา
โอ้ยตื้อๆหนึ่งนะทุกคนหูบ่ได้งามเออมีแต่ใหญ่แมงมุม ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวนี้มายังล่ะ มาหาแม่ ปุ่นปะได้กบหลายปุ่น ไปเบิ่งเบิ่งน้ำปะได้บ่แล บ่ว่าที่คุบกบได้นะก็สิบ่ได้ โอ้ <laughs> ได้บ่แล ตัวใหญ่บ่ โอ้ นี่ทุกคนหูนี่แม่นนะแย่ลงไปต่ำ นี่ ส่วนหูตัวนี้มันอยากขดนะจะออมขุดนี่ อัดเฟืองคือกัน แต่หูตัวนี้มันขดเดี๋ยวสิขุดเบิ่งอีก รู้สึกว่าต่ำนะสิแม่นแล้วนี่ ถ้าเอ้ยเอาไม่กอมาอยู่ นี่แหละขุดข้างๆเพียงนี่แหละนี่มันต่ำเนาะ ต่ำบ่ บ่ที่มันดีขึ้นกออีก กอมันสิเข็มอยู่บ่ ทางลงสองสามบาทก็ต่ำ จะพุดลงอีกซะ
นี่นะเฮ้ยเนี่ย
มีให้แย่ลงมันต่ำ น้อมอุบเลย ฮะเด็ มันนุ่มๆได้กระปูก็ตำลงไปมันก็แข็งๆคิดว่าแม่นนะว่าจะว่าบ่มี เฮ้อทั้งขางฮะฮะ
มันทางมันตาย
บ่ค้างนี่เออฮะ
เออนี่เด้อเออนี่ดิ
เสียบใส่มาแล้วฮะ
เออ
เอื้อจะแง่พวดพวด
ยกเอามาเหรอ
พระจกถึง
เจ้าไม่ใช่ได้ไหม
โอ้จง แง่ว่าอีก
มันไปดีอยู่คนว่า
มันลีฮะยองฮะแง่ตั้มแม่นนะมันนวดบุบ
ว่าเถอะมัน
เอออัดเฟือง
ไปใส่
บาดกันยังมะ
ไป
ไปใส่แกน้ำใหม่แต่มันบาดกัน อุ๊บ
มันสองตัวเลย
นี่ ได้สองโต <laughs> บัจิเมื่อจากไหนนะทุกคน มันอยู่อ่ะ <laughs> มาแรกนี่จะได้รออีกแล้วนี่ สวมได้สองโตเออได้เป็นสิบ <laughs> สิบโตแล้วเนาะหมูไหลเนาะเอออ่ะเอาก็เมื่อนี่ อ่ะซื้อเมื่อจับดีๆเด้อเมื่อใส่ของน้ำป่าแม่จะพูดหัวหนีก่อนเนี่ย พูดเสียมก่อนนะ บุมีเขียก็มันมีกบนี่แหละตัวนี้ โอ้โอ้ ไปดิ จะทันจะประทันนะ นี่ บ่ทันซ้ำมึงมีหูก็ใช้แม่ขูดไป
ก็ได้ก็ได้
ไปซับขอหอยอยู่ด้วยนี่ มันแดดก็มาน้ำแม่ เอ้ยไอจะเอาไปใส่ของน้ำป่าหรอบ่
แห้งเออ
เบิ่งทุกคน กบ พอดีสิปลายโตนะ นี่ ก็โตใหญ่เติบอยู่กับบ่ได้ถือว่าหน่อยปานใดนี่ อย่าติ้งอย่าสูดแม่ติแหละ
ยาวสิ
เอื้อยได้พอดีสิบเอ็ดโตนะของเอื้อยนี่ได้หลาย ของสอมได้สองโต
แม่ไปดิ
โอ้ยจะออดนี่เนาะล่ะหลายอีหลีเอามาแลกเลาะต่ออีกกระซ้ำนี่แหละก็ใส่เบ็ดกระซ้ำนี่ก็บ่ได้เห็นสิใหญ่ปานใด
ถือราคานะ
อ่ะ เสียจะได้กินบ่นี่
สิอ้อม
หอมเนาะ
อ้อมเสมาบวบเนี่ยแกงใส่ นี่ขี้ขานไปทำไมเอง
การไปทำไมที่มันแดดเมื่อยเลย อ้อมเลยแหละบอกบัวตัวนี้
อ้อมหาตัวหกตัว
อืม แดดไปหาใหม่อีก
ไปหาอีก ก็ได้ไปป่นมาแล้ว
เผาแกงนั่นแกงใส่บกบวบ เห็ดหมูนั่นแน่
ไปคือสีนักก่อนไปจะไปก็หน่อย
ดูดิ ไปโตแล้ว
หาสิหาตัว
โอ้ยตื่นใจ จะได้เขียด เผาใส่บกบวบ นี่นะกระปู ที่ปีกให้ลูกซ้ายนะ โม่แกงใส่บกบวบเอาตู้อ่ะ ดีบ่
เข้มเข้ม
ห่วยฉันว่าบ่เค็ม หมูเค็มเนี่ยพอแห้งแล้วจะใส่น้ำที่
มันไม่พอเลย
ใช่ว่าเค็ม ลบมันคงแล้ว ได้กินเขาบอกหัวท้องมัน
มันบ่ แล้วก็ไม่ที่เขาแหลมแม่สิเอาเนาะ
อืมถือใส่มันก็ถือค่ะ
เอาเอาด้วย
ประตูเอาแล้ว
เข้มบ่
บ่บ่เค็ม พอดี
มาโกะมันออกหวานๆเลยเนาะ
อืม นี่ปีงกระปู
เนี่ยจะไปชมเนาะมันเนาะมันจะออกมาอีก
โอ้เปื่อยเบิดนะนี่ จนบ่เห็นหมูเห็นแต่กระดูก มามาทุกคนมากินข้าวนำกัน กินแกงกบ อืม แบบจะได้แต่มันมุน
ไม่ตัวหน่อย
กบมันหน่อยมันเปื่อยเบิด
หน่อยมั้ง ขนาดบดรัดออกจากขาหน่อยมันนะ
กินสองคน ไป
ตึง
ไปก่อนนะ
ติงเฮ็ดอยู่หน้าญาในหกสิบสองบ่ปีกาย
จะไปเลยค่ะ
เก้าสิบสองปี
โอ้
น้ำมันเดชีได้
อืมสร้างมัน
ยังลูก
มันกินได้
ย่างมันเด้อลูก
ให้ลบแบบแค่แน่น้อยนึงเอือดนึง มันไม่หยิบแน่ท้อง
ไปทางานท่าต้องหัวไปช้อนมัน
น้ำมือหันหันโซ่
ทำไม่ได้
บัวมันหอม
ก้นอะไร ก้นกระเนียน
ไม่ใช่
นกเลย เอา
ก็ว่าเปิ่น
มันนกมันมันช่วยกัน มันมันเป็น
มันรวมซับกันของมันเหรอ
และซับของเฮาอ่อนแล้ว ไข่นี่มันมีเขาเนี้ยเขาเจ้าดี ไข่เขางะดี
กระปูสุกเลยมีจักหน่อย
จึงเลาะข้าวเดียวจะมาเอาลูกดีถึงเดียวเขีย
ไปหนองบ่ หนึ่งเขียด
ให้ฉันใหญ่ๆคนฉลาดเท่าอื้อ
อืม แซ่บอยู่เนาะ มันเขาหอมจันทร์เราบ่เห็นบ่จะมือมันเห็ด เขายัง
ถ้าคนมันก็ได้ได้ อืม
เขากินน้ำแล้วแล้วก็เลาะขุดกบต่อนะทุกคนนี่ดิสะอมขุดหูนี่คิดว่าคือสิแม่นนะแหย่ตำเพิ่นแอบแอบนี่แต่ว่าเอากระปูออกมาก่อนแล้วนะนี่
เขาน่าแบบ
ชอบเขี่ยเอากระปูออกมาก่อนเลย นี่ยังอยู่นี่สิขุดเบิ่งคิดว่าน่าสิแม่นแล้วนะ ที่เขาแล้วแล้วก็เลาะขุดต่อ คิดว่าบ่ผิดนะ หูแม่นอีหลีทุกคน นี่ แม่นเพิ่นอีหลี แต่ว่าเทิงกระปูก่อนนะ เพิ่นเทิงน้ำลัง เอ๊ะ นี่ทุกคนตัวหนึ่ง แอบแอบ ไปขี้ต้มนะก็เลาะขุดนะกะมานเลยนะควายแหลกไอ้หูแหลกนี่กะมานเลยนะ
ชอบนะตัวใหญ่เติบ
กำลังเลาะ ขุดเบิ่งสะออมคิดว่าบ่มีนะหูมันสะออมก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนสิขุดหูมันเพราะว่าหูมันบ่ค่อยงามปานใดนะคิดว่าบ่มีขุดอีหูนี่นะ มันเป็นหูปิดน้อยหนึ่งเปิดแน่ปิดแน่นะหูนี่ แน่เบิ่งกันนะ บ่มีนะหูนี่ บ่มีบ่มีทุกคนหูนี่ ขุดแล้วนะ แม่นะ หูนี่มันโขดนะ ต้องขุดลงไปอีกโอ้คอยที่สามนี่ขุดเถิงเลิกขนาดนะ บ่มีซ้ำ โอ้ กินไปเลาะไปอีก อันนี้ทุกคนออกมาแล้ว หูนี่จะออกก็คิดว่าบ่มีอีกนะ มีคือว่าเด้อหูเดียว คิดว่าบ่มีอีกนะ นี่ดิ จะออกเห็นหัวเพิ่นเต้นออกมาเลยนะ เฮ้ย มันเข้าคืนนะทุกคนมันเป็นถังลงมา หูมันงามดอกหูมันอัดเผือง ก็เลยบ่ได้ถ่ายนะคิดว่ามันสิบ่มีเดี๋ยวจะออมสิขุดเอาก่อนนะ โอ้หูที่เฮาคิดว่าบ่มีค่ะมีนะทุกคน จะออมบ่สิปลานะหูตัวนี้จะออมมาใหม่ใหญ่เบิ่งมันโคตร จะออมบ่สิบ่ขุดเลย เย้ เลิกแล้ว นี่ทุกคน ตัวใหญ่นะตัวนี้ อู้ ตัวใหญ่อีหลีทุกคนตัวนี้ ดีใจขนาดนี้ตัวใหญ่หักขาก่อนนะนี่ ได้สองโตเลยนะ ตัวนี้ตัวใหญ่ อืม มันมันมันตอนตอนแรกนี่มันอยู่เด้อ มีตัวเดียววะจะคุยบอกอีกก่อนนะ โอ้กระปูตัวนี้ ยังกระปูอีก หูอัดเผืองนะตัวนี้ ตัวสอมในตัวแหลกมันบ่ได้อัดเผืองนี่กระปูนะ โอ้ดีใจขนาดนะทุกคน สะออมปกติสะออมเลาะแย่กบนี่สิบ่ได้นะแต่นี้สะออมได้สองโตเลยนะเลาะเลาะแย่ตอนแรกแป๊บเดียวนี่ค่ะ พอนี่ปกติสะออมเป็นคนหากินบ่ค่อยหมานนะ หากินบ่ค่อยเป็นมาได้ตัวหนึ่งสองโตก็ดีใจแล้วนะ เดี๋ยวเมื่อนี้บ่สบายต้องบ่เชื่อแน่ๆว่าสะออมได้นะเพอเพิ่นฮู้ว่าสะออมหากินบ่เป็น หากินบ่หมานหาหยังก็บ่ได้นำหมู่นะได้อยู่แต่ว่าได้บ่หลายแต่นี่ได้สองโตถือว่า หลายแหละสำหรับสะออม
ไปเมื่อยซื้อแต่เพื่อง
ได้จักโตจะไปหลอบแรงบ่ได้พอโต
โต้
ได้สองโต
นี่นี่
นี่แหละเราค่อยเลาะลงมาแต่ถึง
นี่เด็ก
ใส่พอใส่โอ้
นี่ดิ
มันไหนกู
ใจของแกจะค้างไว้แล้ว
อันนี้เลยนี่ก็ของดิ
ได้สองโตตีรอบแรง
แม่ก็อยากกินน้ำ
เอาแล้วมันนี่ก็สิปลายเลย
แม่อยากกินน้ำ
ตัวเก่าเรือสี่ตัวเดี๋ยวแม่
แม่
นี่วะ
ก็อยากกิน
โอ้ เห็นดิ
เอาไปให้แม่สาม
ข้าวแล้วปันนี่
แม่ก็อยากกินน้ำ
สองตัวแล้วขอยก็พอได้บ่ป่น
ถุงสีขาดแล้วมันสีเหี่ยวเลยค่ะ
ตอนแม่ตักให้ มันถังก็เพื่องตอนทุ่งไหมเออ
นี่ มาเถอะนะ
โอ้นี่ดิเรือก็เรือเห็ดกินดิเห็ดกินตรงเพศนี่ก็หลายเอาไปให้แม่จักตัว
เรือเห็ดกิน สาม
ให้แม่ก็สามสิพอไปก็ได้ไล่ก็ใส่เบ็ดอยู่ดอกนี่
ไปก็บอกไปหา
เออก็มีแต่ตัวใหญ่ๆเด้อ ยางถามเบาสบายมาหับนะ ยางเมื่อถาก็ลูกชายโทรบอกเพิ่นเลยให้เพิ่นมาหับนะ ย่างลูกใส่โอ้พอดีมาพอดีเนาะ พอจะมาพอดีเนาะ นั่งนี่ดิเดี๋ยวลูกเต๊กพุ่นไงกลุ่มกลุ่ม
มาคืนตีไว้รถกันตี
จะมาแต่เฮิงเลยแต่ให้
เออ
แนมพอได้กบ
คุณเอาปะ
ได้เศร้าไปโตมัน
โอ้ มันกว่าใส่เบ็ดเนาะ
เออ
ใส่เบ็ดใส่เบ็ด
ใส่เบ็ดใส่เบ็ด
ตะมวนก็เบิ่ง
พูดมึงเบิ่งหาเถื่อแบบนี้อย่างนะ
คืออยู่เอาหันมาแรงจะพาไปยังหนู
คืออยู่บ่
อย่าเนื้อ
ยันหูไปเอาไม้มาแหย่มึงล่ะ คือสิมีเดี๋ยวเป็นถาม
ใส่ไม่ไหม
หาไม้มาบ่มันถึงเลย พูดจนถึงเลยนะ
เด้แม่นาลีกบเลย
อุ้ยแม่นอีหลีไปเถอะมี จะพากบไปลีไปเถอะมี
นี่ นี่กู
นี่แม่อีหลี
อยู่กับกระปู
อยู่กับกระปูเออมันมันอยู่คู่กัน
เฮ้ย
คันเขาว่าคือคือแล้วนะ
เนื้อหอยนี่เป็นคนเรียนหู
เล่นกัน
เดี๋ยวจอดรถกำลังสิอวยมืออะ ชอบอย่างตรงนี้เด้
แม่โอ้ยตัก
โหเชื่อมีอยากจับมาเด้ให้พอฮักค้าก่อนลูกบ่จับน้องนะลูกมันค้าเอาลูก มาใส่
นะครับ
ป้าเอาให้กับตัวหนึ่งโอ้ย
โอ้ยกบอันนั้น
กบยัง
บ่
กบต่อขาบ่
กบต่อขามันออกแต่อันนี้เที่ยงก็จะ
เออใส่ก็ทิ้ง แม่หมวกกระตุกเลย
แต่ว่ามันมีตัวใหญ่เนาะเช่นะมีโอ้ย
เออบ่ค่อยมีตัวใหญ่มีแต่ตัวน้อย
ไม่ได้ตัวใหญ่ตัวนึง
คอยได้ตัวใหญ่
Go to go.
กระปูเขาก็เอาให้ลูกเดี๋ยว ดูดิยางไปขุดบ่อนนี้นะ บ่อนโน่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นเห็นหูอ้อยเพิ่นน่ะคือสิมีเพิ่นน่ะหูเปๆ บ่ เออคือเยอะค่ะมันเลิกมันเป็นเปๆเป็นปากขำ
ปลาดิปลาอะไรจะตัวฮะ
หึยังดังงืด
ครบปะจ๊ะ ถ้าเลิกค่ะมี
เบิ่งหูก็หู
ถ้าเลิกเออคือคือมี
มีมีหูตัวนี้
นี่บ่
มีมีบ่พลาดถ้าเลิกค่ะ
โอ้โหงามขนาดเออ
โหเป็นถำปันนี่หูงามปันหยัง
ดิ
คืออยู่
ปานนั้นกัน โอ้
มีมี
มีหรือบ่มีมีกระปู
คอยว่ามี กระปูก็มีมีทั้ง
มีมี
มีบ่
กระปูทั้งกบ
อ้าวไปจะได้ไปจะได้เลย มาถึงเทียมพอ
โอ้โอ้บ่
อย่ามันออกเด้อ
วันนี้มันอยู่ทางหิม
ถ้ามันบอกมีนะ
เพราะที่ว่าหูงามคืออย่างนี้มันออก
โอ้มือนั้นเขียวเขียว
มันจะพูดมันน่ะเนาะ
บอกก็จะอัดไว้ให้สิบ่ออก
อืมพอเขาตัดเข่าดิ เขาตัดเข่าโอ้
โอ้ถึงแล้วบ่เคยฮะ
โหงาม
โอ้หูบักกำงะมันบ่มีจับหู
เพื่ออะไร
เบิดเลย มันออกมันออกมีบ่หูนี่บ่มีจังมี
มี มูแต่ที่มี
หูตัวนี้มีบ่ อ๋อมีก็มี
คุณอะไรก็ไปได้ทบ